ป๋าแหง็มสวัสดีนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหง็มและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
Okay.
ที่โรงแรมอัลวาเรซอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นายอารี ไกรนรา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดสร้างงานและเส้นทางสู่อาชีพแอสกราวบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์พัฒนาได้อย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะการเป็นเมืองแห่งกีฬา มีสนามฟุตบอล สนามแข่งรถระดับโลก และปราสาทหิน เมืองโบราณ แหล่งท่องเที่ยวระดับโลก จึงเป็นอีกจังหวัดสำคัญของตลาดแรงงานครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มีตำแหน่งงานว่าง 2,000 กว่าตำแหน่ง มีผู้ประกอบการเกือบ100 บริษัทที่มาคอย รับสมัคร
อีกกิจกรรมที่สำคัญก็คือการทดสอบความพร้อมด้านอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษาในฐานะที่ท่านเลขาอาลีเคยเป็นครูแนะแนวมาก่อนครับ
ในฐานะที่เคยเป็นอาจารย์แนะแนวที่รามคำแหงมา 20 กว่าปีเคยมาใช้บริการจัดหางานของท่านเอาไปจัดหางานที่รามคำแหงซึ่งมีตำแหน่งงานว่างเป็นแสนตำแหน่งเพราะฉะนั้นครูแนะแนวนี่สำคัญเลยอยากฝากทุกสถาบันนะครับว่าการแนะแนวเนี่ยพอเด็กใกล้จบก็มาสารว่าคุณอยากเรียนอะไรชอบอะไรแล้วก็ให้เขาเรียนตรงตามสาขา
นายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานก็จัดเต็มนำอุปกรณ์เทคโนโลยีช่วยแนะแนวอาชีพให้กับน้องๆครับ
คือแว่น VR ให้กับน้องๆที่สนใจเข้าไปทดสอบเสมือนจริงนะครับท่านก็จะได้ทราบว่าท่านมีความถนัดหรือความพร้อมที่จะประกอบอาชีพอะไรเมื่อมีความพร้อมแล้วเนี่ยท่านจะได้เลือกศึกษาในหลักสูตรที่ท่านต้องการจะประกอบอาชีพนั้นๆนะครับ
จากจังหวัดเซาะกราวบุรีรัมย์สู่เมืองสร้างงานให้กับคนไทยครับ เข้าหน้าร้อนแรงแล้วนะครับภัยจากไฟป่ายังไม่พอยังมีภัยจากช้างป่าด้วยนะครับนายวสันต์สุนจิรัตน์กำนันตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่าแล้งนี้ช้างป่าลงมาในหมู่บ้านหลายตัวบางตัวได้แสดงความดุร้ายต่อสู้กันเองเป็นระยะระยะเตือนภัยจากชาวบ้านถ้าเจอช้างป่าหรือได้ยินเสียงแปลนๆห้ามเข้าใกล้ให้อยู่ภายในบ้านห้ามออกมาโดยเด็ดขาดนะครับหากช้างไม่หนีหรือมีอาการดุร้ายให้รีบโทรแจ้ง 081-773-3857 หรือแจ้งผู้นำชุมชนทันทีครับ
Okay.
5 มีนาคมเนื่องในวันนักข่าวนายชัยวัฒน์ วณิชวัฒนะนายกสมาคมสื่อมวลชนไทยจีน TCPA พร้อมทีมงานถือโอกาสเปิดตัวสมาคมเรียนเชิญนายพิชัยนริพพันธ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและนายสอนสินธุไตรจักรภพรองประธานกรรมการหอการค้าไทยจีนเป็นองค์ปาฐกพิเศษและพร้อมกันนี้นะครับสื่อมวลชนไทยและสื่อมวลชนจีนได้พบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศครับ 2 มีนาคมวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติรำลึกพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับการช่างของไทยพัฒนาช่างไทยให้มีฝีมือมีทักษะความรู้มีงานทำและมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเมื่อเรามีการพัฒนาในด้านของการช่างแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้ผลตอบแทนที่มากขึ้น แล้วก็เป็นที่ยอมรับ ซึ่งขณะนี้พวกเราก็คงทราบอยู่ว่า แรงงานไทยฝีมือช่างไทย เป็นที่ ต้องการและเป็นที่ นิยมของหลายๆประเทศในโลกนี้
มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติมีมากกว่า 250 สาขาวิชาชีพเชิญชวนมาร่วมทดสอบมีวุฒิบัตรมีใบรับรองมีรายได้หลุดพ้นค่าแรงขั้นต่ำครับ
ช่วงถามแรงตอบแรง ผู้ต้องขังหรือนักโทษที่ถูกเรียกว่าคนคุกพ้นโทษออกมาจะทำงานอะไรครับกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจับมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและกรมราชทัณฑ์ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยโครงการกำลังใจแก่ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษพัฒนาทักษะเตรียมความพร้อมให้แก่ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษมีความรู้ความสามารถเพื่อนำไปประกอบอาชีพและมีรายได้ภายหลังพ้นโทษครับปี 2567 นี้ตั้งเป้าจัดฝึกอบรมให้แก่ผู้ต้องขังในเรือนจำและทัณฑสถาน 30 แห่งในพื้นที่ 28 จังหวัดเพื่อผู้ต้องขัง 980 คนครับเจ้านายปูนปูน